สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ้เจี๊ยกมาตัดหญ้าให้เจ้านายค่ะมื้อนี้ นั่งอยู่ฮ่มค่ะร้อน เจ้านายเจ้เจี๊ยกเนาะหมู่ใหม่ก็สิบ่รู้เนาะเจ้เจี๊ยกมีเจ้านายค่ะ เจ้านายตั้งแต่สมัยเจ้เจี๊ยกมาระยองใหม่ใหม่แล้วก็เจ้เจี๊ยกลำบากก็มีก็มีเจ้านายที่เจ้เจี๊ยกมีโอกาส ได้รู้จักคุณหมอน่ะค่ะ แล้วก็คุณหมอก็ได้ช่วยเหลือเจ้เจี๊ยกเนาะตอนนั้นเนาะแล้วก็ช่วยมาจนเท่าป่านนี้ล่ะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้เป็นเจ้านายที่ว่ามีเงินเดือนนำเพิ่นประจำดอกค่ะ เวลามีงานตัดหญ้าจั่งซี้ เพิ่นก็ให้มาตัดหญ้าเนาะเพิ่นอยู่กรุงเทพค่ะ แต่ว่าเพิ่นสิมาเสาร์อาทิตย์แต่ก่อน เพิ่นสิมีคลินิกอยู่หม้อง อยู่ทางหน้าห้างน่ะห้างกลางเมืองระยองห้างใหญ่ใหญ่น่ะค่ะ บัดนี้ก็ ปีกายปีที่เลือกตั้งน่ะค่ะ คุณหมอผู้หญิงน่ะเพิ่นก็สมัคร สอ สอเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็ได้เป็นเนาะค่ะ เพิ่นได้เป็น สอ สอพรรคก้าวไกลค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เป็น สอ สออยู่กรุงเทพพู้นค่ะบ่ได้มาเป็นอยู่ระยองดอกค่ะ แล้วก็เพิ่นก็เป็นหมออยู่โรงบาลศิริราชค่ะ เจ้เจี๊ยกก็ เพิ่นก็ให้กุญแจเจ้เจี๊ยกน่ะค่ะ เวลาเพิ่นอยากให้ตัดหญ้าเพิ่นก็บอกให้มาตัดเองอะค่ะ แบบว่าเข้ามาเองเนาะ บัดนี้บ้านหลังนี้เพิ่นก็สิขายค่ะ เพราะว่าพ่อเพิ่นบ่อยู่แล้วเนาะพ่อเพิ่นเสียแล้วค่ะ พ่อเพิ่นก็เป็นหมอคือกันค่ะ เพิ่นก็สิขายแล้วเพิ่นก็สิไปอยู่กรุงเทพน่ะค่ะ ไปอยู่นำลูกเพิ่นเนาะไปอยู่นำคุณหมอที่เป็น สอ สอน่ะค่ะ บัดนี้ก็เพิ่นก็ประกาศขายค่ะ บ้านหลังนี้นั่น <coughs> เนื้อที่ร้อยยี่สิบตารางวาเพิ่นก็น่าสิขายหลายล้านอยู่ค่ะ แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านนี่ค่ะหมู่บ้านที่เกิดใหม่เนาะนี่ที่เขาเฮ็ดแต่ว่าบ้านคุณหมอเพิ่นเฮ็ดก่อนหมู่เพิ่นก็บ่ได้หรูแรงอิหยังดอกค่ะแต่ก่อนบ้านพวกนี้ก็บ่ทันได้เกิดเนาะค่ะเนาะตั้งแต่คุณหมอน้อยน้อยพู้นค่ะบัดนี้ก็ เพิ่นก็คิดฮอดพ่อเพิ่นเพิ่นว่าเพิ่นสิขายเพิ่นว่าคันเอาไว้เพิ่นก็คิดฮอดพ่อเพิ่นเพิ่นว่าบัดนี้ตรงข้ามที่เจ้เจี๊ยกทางหน้าเจ้เจี๊ยกน่ะค่ะมันสิเป็นทางแล้วก็สิเป็นสระว่ายน้ำอะค่ะบ่รู้ว่าเพิ่นมีเด็กน้อยมาหัดว่ายน้ำน่ะค่ะมีครูฝึกเนาะเจ้เจี๊ยกก็เคยเข้าไปเบิ่งอยู่ค่ะเคยผ่านผ่านไปเนาะแต่ก่อนน่ะเจ้เจี๊ยกมีงานตัดหญ้าหลายแบบจนตัดบ่ทันน่ะค่ะเจ้เจี๊ยกเมื่อยเนาะเจ้เจี๊ยกก็เซาตัด บ้าน แล้วแต่เนื้อที่เราสิเว้าเอาละเอาค่าแรงน่ะค่ะแต่ว่าเจ้เจี๊ยกบ่ไหวเนาะก็พวกหมอนี่ล่ะค่ะพวกหมอพวกครูเนาะเพิ่นก็อยากให้เรามีรายได้น่ะค่ะเพิ่นเห็นว่าเราลำบากเพิ่นก็หางานเพื่อนเพื่อนเพิ่นก็จ้างเราจั่งซี้นะค่ะบ่ได้ว่างค่ะแต่เจ้เจ้เจี๊ยกเมื่อยแล้วก็ งานหนึ่งงานหนึ่งก็มื้อหนึ่งก็ได้หลายพันก็มีค่ะ คันบ่หลายก็คันพื้นที่บ่หลายก็พันหนึ่งพันห้าจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเราเมื่อยอีกอย่างหนึ่งเราบ่มีหม้องถิ้มเศษไม้น่ะค่ะ เศษอันนั้นเนาะ รถเราก็บ่ได้มีคือหมู่ก็ลำบาก เจ๊เจี๊ยกก็เลยบ่เฮ็ดค่ะ เซาเฮ็ดเนาะ ก็รับแต่งานที่ ที่เราว่าเป็นเจ้านายเราน่ะค่ะ รับแบบมันปฏิเสธบ่ได้เนาะ เราก็ต้องมาเฮ็ดจั่งซี้นะค่ะ เพิ่นก็จ้างเจ๊เจี๊ยกอยู่ค่ะอยู่นี่ก็เลย มื้อนี้เจ๊เจี๊ยกสิเฮ็ดอยู่นี่แล้วก็สิไปคลินิกค่ะ เพราะว่าคุณหมอที่เป็น สสน่ะเพิ่นสิมาเปิดคลินิกค่ะ เพิ่น เพิ่นหยุดไปโดนเติบ เพราะว่าเพิ่นคาการเมืองเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ งานเจ๊เจี๊ยก นี่ต้องไปตัดต้นแต่งต้นเฟื่องฟ้าเนาะ แล้วก็ไปพู้นเป็นต้นเชอร์รี่ค่ะ แล้วก็มานี่แค่นี้ล่ะค่ะ พ่อใหญ่ตัดแล้วแล้วเนาะหญ้าก็ค่ะ ท่าเก็บใส่กระสอบแล้วไปถิ้มอยู่ อยู่ อั่น อิหยังเกาะเพิ่นเอิ้น เอิ้นส่วนกลางบ่ค่ะ เออ เพิ่นเอิ้นส่วนกลางเนาะ ใน ในหมู่บ้านนี้มียามค่ะ นี่ค่ะ ที่หมู่บ้านเกิดใหม่เนาะ ค่ะ ทางนั้น ส่วนมากสิเป็นต่างชาติค่ะ ที่เพิ่นมีเมียไทยเนาะ เพิ่นมาซื้อเนาะ ค่ะ ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะ ที่เจ๊เจี๊ยกมาเฮ็ดน่ะค่ะ ลมห่างออกจากนี้ก็ ห่างออกจากนี้ก็สิประมาณบ่ถึงสองกิโลค่ะ ข้ามถนนสุขุมวิทไปเนาะค่ะเนาะ ก็สิฮอดทะเลหม้องที่เจ๊เจี๊ยกไปถ่ายรูปน่ะค่ะ หาดแสงจันทร์ หาดแหลม หาด หาดแหลมเจริญบ่ ก็บ่ไกลค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ้านเพิ่นเนาะ นี่ค่ะ อยู่กับพ่อใหญ่สองคน เจ๊เจี๊ยก เจ๊เจี๊ยกว่านั่งอยู่ร่มนี่มันเป็นลมทะเลก็บ่รู้ เจ๊เจี๊ยกคิดว่าลมทะเลเนาะ มันบ่ไกลเนาะ มันเย็นเย็นค่ะ ลมเย็นดี เจ๊เจี๊ยกก็แล้วล่ะค่ะ ก็สิท่าเก็บหญ้าพวกนี้ค่ะ เก็บหญ้าพวกนี้ใส่กระสอบไปถิ้มส่วนกลางเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ ก็สิมีรถของเขาเอาไปถิ้มเองค่ะ แต่ว่าต้องเฮ็ดให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็เจ๊เจี๊ยกก็สิได้ไปคลินิกต่อค่ะ หน้าห้าง เพื่อนเพื่อนก็น่าสิรู้จักเนาะ ห้างแหลมทองอะเนาะค่ะเนาะ เป็นคลินิกเพิ่นน่ะค่ะ แล้วก็เพิ่นสิเปิดเสาร์อาทิตย์แต่ว่าเพิ่นเป็น สอ สอ แล้วเพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาค่ะ เพิ่นก็ เพิ่นก็ใช้วิธีรักษา ลูกค้าเก่าเพิ่นทางโทรศัพท์ เจ้เจี๊ยกก็บ่รู้เรื่องนำเพิ่นดอกค่ะ บัดนี้ก็เจ้เจี๊ยกก็ท่าเพิ่นขายบ้านหลังนี้ได้ เพิ่นก็สิให้เจ้เจี๊ยกมาขนของช่วยเพิ่นไปไว้อยู่คอน ไปไว้อยู่หม้องคลินิกน่ะค่ะ มันเป็นสองคูหาเนาะ ก็สิเอาไปไว้หั้น เพราะว่าอยู่บ้านอยู่ อยู่กรุงเทพเพิ่นก็เพิ่นอยู่คอนโดน่ะค่ะ บ่รู้ว่าเพิ่นอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นอยู่สูงน่ะค่ะ ชั้นสิบเอ็ดเนาะ เพิ่นก็อาจสิ อาจสิเอาไว้อยู่นี่ล่ะค่ะหลาย เพราะว่าเพิ่นบอกเจ้เจี๊ยกไว้จั่งซั้นเนาะ ก็ถ้าขายได้ค่ะ บ่รู้ว่าจักไผสิมาซื้อเนาะ เจ้เจี๊ยกก็อยากให้เพิ่นขายได้คือกันค่ะ เพราะว่าเจ้เจี๊ยกคันเพิ่นขายได้เจ้เจี๊ยกก็คือสิบ่ บ่ บ่เจอกับเพิ่นอีกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าเพิ่นก็สิไปอยู่กรุงเทพเนาะ แล้วก็เจ้เจี๊ยกกับเพิ่นก็สิเจอกันแค่นี้ล่ะค่ะ ก็สิรับใช้เพิ่นจนกว่าเพิ่นสิขายบ้านได้น่ะค่ะ แล้วก็จั่งสิอันนี้เนาะ เพราะว่าถ้า ถ้าไปเฮ็ดงานนำเพิ่นก็เราก็เฒ่าแล้วสิไปเฮ็ดงานอิหยังเนาะ แต่ว่าเจ้เจี๊ยกก็บ่เคยขอเพิ่นดอกค่ะ บ่เคยขอทำงานอิหยังให้เพิ่นหาให้หรือว่าให้เพิ่นช่วยเหลือ เพราะว่าเกรงใจเนาะ เพิ่นก็ช่วยเจ้เจี๊ยกหลายค่ะ ค่ะ เจ้เจี๊ยกก็มาเฮ็ดให้เพิ่นเนาะ ค่ะ ก็แค่นี้ล่ะค่ะ ก็จั่งพ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้ก่อนจั่งจบคลิปเนาะค่ะเนาะ แดดแดดโทรศัพท์เจ้เจี๊ยกก็บ่ค่อยดีนะคะ นี่พ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นบอกให้เจ้เจี๊ยกถางถิ้ม เจ้เจี๊ยกว่าสิถางถิ้มเฮ็ดหยังเนาะ มันงามเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นบ่มักหนามมัน มันดอกมันงามอยู่เพิ่นว่า พ่อใหญ่ว่า ไปเบิ่งต้นเชอร์รี่ค่ะ นี่ค่ะเชอร์รี่ ลางเทื่อก็หน่วยหลายหลายค่ะ เพิ่นกำลังมีดอกเนาะ เจ้เจี๊ยกก็กินค่ะ กินเนาะ ค่ะก็ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ เจ้เจี๊ยกก็ร้อนแดดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ